สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่มาสอนรับไอเทมถาวรโหเป็น10 10อย่างเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับน้องๆทุกคนนะครับผมสำหรับสายฟรีห้ามพลาดอันนี้จริงบางคนก็รู้แล้วแต่ไม่รู้ก็มานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากได้คาตานะนะครับผมซึ่งคาตานะตัวนี้ rare นะ rare ความหมาย rare คือเมื่อก่อนโอ้โหต้องไปหาซื้อ S โอ้โหกินโอ้โหให้เบาหวานขึ้นตากันเลยนะ ใส่ไป100 200ฝาก็ยังไม่ได้นะบางคนโชคร้ายเหมือนพี่นะไม่มีนะครับคาตานะตัวนี้คาตานะแห่งความมืดนะครับผมซึ่งสวยมากแล้วยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับกับชุดนี้นะครับผมเป็นชุดจักรวงๆก็จริงแต่คือหนวด มินิมอลอ่ะเห็นไหมหนวดมินิมอลเนี่ยหรือหนวดจิ๋มหรือหนวด อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เรียกนะครับผมก็คือตัวนี้เลยสวยแล้วก็เขียวฝากไว้ด้วยนะครับผมอยากเล่นมาเลยกาชา5เหรียญบอกเลยเกียมไปเลย 2,000 กว่าเพชรยังไงก็ได้นะครับผมไม่ชอบไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารับไอเทมถาวรแบบฟรีๆเลยสำหรับสายฟรีห้ามพลาดนะครับคลิปนี้นะครับผมซึ่งเราไม่เสียเพชรนะก็เก็บเพชรไว้ เลื่อนขั้นสิขั้นสูงก็ได้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมมาเดี๋ยวรับเพชรตรงนี้ก่อนถ้าเติมเพชรขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็กดไปเนาะรับให้หมดเลยโอ้โห200 กว่าเพชรนั่นนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมรับให้หมดเลยมีอะไรก็รับให้หมดเลยนะครับผมสำหรับคนที่ทำแบบพี่นะก็คือเติมแบบพี่นะโอเคช่างมันนะครับตรงนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูไอเทมถาวรฟรีชิ้นแรกนี่ครับผมซึ่งจะเป็นการ top up เหมือนครั้งที่แล้วเลยแต่คือเราใครที่ top up วันนี้ก็จะได้คูณ2ไปเลยนะครับก็คือ ท่าทางนะครับผมท่าทางใหม่นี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 ่แล้วก็ กวักด้วยนะครับผมเท่ดีเท่ดี ก็อีกทีดินี่นี่มาต่อจ้อจ้อจ้ออ้อ come on อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็รับไปเลยนะครับผมนี่ชิวๆนะครับผม มาต่อไปยังไม่จบเพียงนั้นก็ยังมีทางด้านของ skin ปืนนะครับผม MC80 ก็คือเป็นปืนทางด้านของกึ่งไรเฟิลนะครับผมสามารถซูมได้มี scope 4ติดอยู่ข้างบนนะครับผมเหมือน SKS หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะก็ตัวนี้ก็ดีเป็นยิงงัดหัวดีเหมือนกันนะครับผม Damage ดู Damage บวก Damage แล้วก็ ความเร็ว reload ช้าก็จริง magazine เพิ่มก็ดีคือมันมี stack อะ <coughs> ปืนที่มี stack ก็คือดีนะครับผมก็คือความหมายของมันก็คือถ้ามันไม่มี stack มันก็ไม่ได้บวกอะไรใช่ไหมเหมือนไอ้ปืนกระบอกนั้นคือบวกปืนแบบนี้ก็คือครั้งที่แล้วตู้ Lucky Royale Diamond Royale หรือตู้สุ่มปืนนะบวก stack บวกระยะ2คือยิงแรงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะทางด้านของ skin ปืนนะ โอ้เป็นระดับสีฟ้าเฉยๆนะครับผมนี่ก็ได้ฟรีมานะเดี๋ยวดู ไม่ได้บวก stat อะไรนะพวกนี้นะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอเสียเวลาตรงนี้แป๊บนึงนะครับผมใจเย็นนะมันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงนี่ไงตระกูล Woodpecker กับ SKS นะครับผมก็ซึ่งบวกระยะเฉยๆไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับซึ่งตอนแรกมัน bug มันเป็นทางด้านของเพนกวินกับมีดไหมไม่ใช่แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับได้ตั๋วทั้งหมดนะครับผม6กี่ใบ2 2 6 6ใบ7ใบนะครับผมซึ่งมีบัตรสร้างห้องเอ้ยบัตร เฮ้ยพูดผิดบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็บัตร EVO ต่างๆที่อยู่ในนี้เลยนะครับผมรับจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับผมดู ดูชิวๆเลยนะมีบัตรสุ่มปืนบัตร Diamond Royale นะครับผมแล้วก็บัตร EVO แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนชื่อมายังไม่จบเพียงนั้นยังมีบัตรสร้างห้องอีกนะ ภารกิจนะครับผมซึ่งภารกิจกดเข้ามาตรงภารกิจนะครับผมจะมีภารกิจต่างๆอยู่ในนี้เลยเยอะแยะมากมายนะครับผมมาดูกันนะครับผมฟัง ก็ล็อกอินเข้ามากดรับแล้วก็สร้างห้องยิงกันได้เลยนะครับผมสำหรับพี่แจกไปก็ขอบคุณน้องๆด้วยครับก็สุ่มไปเนาะโอเคล็อกอิน2วันได้อีกใบหนึ่งแล้วก็มีบัตรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยมีรูปโปรไฟล์มีชุดผู้หญิงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาไล่ดูชุดผู้หญิงกันดีกว่านี่คือรับฟรีหมดไม่เสียเพชรเลยนะครับผมก็ใครที่ top up ครบ399หรือ299นะก็ได้ของ2ชิ้นนี้ทรงผมโคตรเอาดูด้วยนี่เส้นแสงจันทร์แล้วก็เสื้อนะครับผมนี่โคตรเอาดูอย่างสวยแล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีกแล้วก็นี่นี่ไหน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 นี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษที ก็คืออันนี้ก็เป็นทางด้านของรองเท้านั่นเองนะครับผมก็กดรับเลย quest ต่างๆก็คือตามที่มันเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับผมสังหารศัตรู30คนเล่น2วันเล่น5วันแล้วก็เล่นกับเพื่อน5เกมอะไรประมาณนี้เลยลงเล่น20ครั้งในโหมด 4v4 ลงเล่น20ครั้งในโหมดโดดร่ม ประมาณนี้เลยสังหาร30คนอะไรประมาณนี้เลยครับก็เดี๋ยววันที่22ก็เราก็จะรับทางด้านของบอร์ดอีก ประมาณนี้เลยระยะเวลา10วันน่าจะทำกันหมดแล้วมั้ง ก็ชิวๆนะครับแล้วตลาดนัดแห่งความมืดก็มาอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ยังไม่จบเท่านั้นยังมีโหมด Bomb Quest Squid นะครับผมก็คือการสร้างโหมดกู้ระเบิดนะครับอันนี้ก็สอนไปแล้วไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมมาสอนสร้างทีมไปแล้วเริ่ม5โมงเย็นวันนี้นะครับผมประมาณนี้เลยอย่าลืมมาเล่นกันนะครับชิวๆสำหรับนี่ทั้งหมดก็รับสูงสุดนะครับบัตรสร้างห้องฟรีๆ24ชั่วโมงแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำเยอะๆเลยนะครับ 2,000 กว่านะครับชิวๆเล่นให้ชนะ3ตาทุกอย่างก็จบนะครับผมไป แล้วไปลุยกันต่อนะครับผมถ้าพูดถึงนะครับผมวันนี้นะพี่ขอพูดอะไรนิดนึงนะพี่ไปเล่นโหมด 4v4 ทำคลิปน้องๆดูปะ ดูตัวพี่ที่พี่แต่งตัวคือพี่หมวก F นะพี่ก็ไม่รู้นะครับผมว่าพี่ก็ไม่ได้แอคไม่ได้อะไรนะพี่มีปืนเวล7คือมันก็เป็นของพี่นะครับผมซึ่งมีคนบอกว่าพี่อะ ID กาก ID อะไรเงี้ย พี่ถามจริงๆนะ ID พี่กากจริงเหรอวะ ดูดิ อันเนี้ยคือ ID ที่กากใช่ไหมมีหมวก F นี่คือ ID กากแล้วก็มีปืนแบบเนี้ยคือกากแล้วเหรอครับผมคือเล่นนานนี่ผิดเหรอครับผมคือประเด็นคือพี่ไปยิงเขาเยอะเกินไปปาระเบิดแต่พี่ไม่ได้แอคนะเขาก็เชิญพี่ไปด่า พี่ก็งง แต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่ก็ยอมรับพี่กากนะก็จบไปนะครับผมชิวๆนะใส่หมวก F แล้วกากก็ไม่เป็นไร อ่ะปล่อยมันถือว่าเรื่องนั้นมันผ่านไปนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มปืนดีกว่านะครับอยากได้ยูซี่ติดไปแต่พี่คิดว่ามันไม่มีโอกาสได้หรอกนะอุ้ยสีทองแต่เป็นเช่าน่าถ่ายบอลถาวรสักอันก็ได้นะ <laughs> แต่พี่คิดว่าไม่มีหรอกนะ <laughs> ไม่มีเลยไม่มีเลยหรือโอ้โห M4 ก็ไม่ได้โอเคต่อไปทางหน้าของ Diamond Royale นะครับผมเมื่อสิ้นสุดนะครับผมเดี๋ยวดูกัน สิ้นสุดจะเปลี่ยนรอบวันที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้อีก5วันจะเปลี่ยนแล้วนะก็เตรียมไว้อีก10ใบแต่ไม่ได้หรอกประมาณ100กว่านะครับผมป้าต่อไปไม่มีรายได้ดีเลยมาไหนๆก็ไหนๆแล้วสุ่มฟรีไปไหม <laughs> สุ่มฟรีไป5ครั้งเลยโอ้ยได้ตั๋วได้อุ้ยได้นั่นด้วย ได้นี่แล้วก็โอ้โหคุ้มนะคุ้มนะดูดิหินผลึก2อันอย่างคุ้มบอกเลย ชิวๆนะครับส่วนถ้าเกิดมันใกล้จะหมดเนี่ยอีก23ประมาณ20วันนะครับมันจะให้ top up รับพิมพ์เขียวนะครับเราก็มาเติมแล้วก็มาเอาชุดนี้ซะก็จบนะครับเชื่อพี่ยังไงก็ได้ฟรีทุกคนถ้าเกิด top up แล้วได้พิมพ์เขียวก็มาแลกนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม23วัน22วันนี้เดี๋ยวมันก็มานะสุดท้ายนี้นะครับผมก็อย่าลืมทุกคนเข้ามาดู quest ประจำวันนะครับผมแล้วก็ทำให้มันจบซะก็รับไอเทมถาวรฟรีทุกคนเลยฝากไว้ด้วยนะครับผมของฟรีเยอะแยะเลยอย่าลืมทำกันฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผม